สาธุ นี่เหลือเหรียญสุดท้ายเลย ไป หมดแล้วนะหมดแล้วหมดเลย <laughs> หมดแล้วหมดเลยนะไม่มีสาธุ สาธุอยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง วันนี้ ยังมีวัตถุมงคลสายมงคลนะจ้าคุณโยมจ๋า วัตถุมงคลสายมงคล ญาติโยมได้ทำบุญกับทางวัดพรุใหญ่นะญาติโยมมาคุณโยมมาพรมน้ำมนต์ให้มาอยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเพียง แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายอะไรทั้งปวงเพีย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 ง นี่รับสายมงคลไปเลยจ้ะเหรียญหมดแล้วจ้ะคุณโยมเหรียญหมดแล้วบอก เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมา ด้วยความเป็นบุญด้วยความชื่นใจดีใจอิ่มใจนะญาติโยมวันนี้เราแจกปัจจัยนะจ๊ะ พระท่านทั้งหลาย ก็เป็นกระบวนการในวัดของเรา ไม่รู้จัก วัด พุทธปฏิทิเมพุทธปฏิทิเมธรรมะปฏิทิเมเดินทางมาจากอินเดียมาปฏิทิเมให้ญาติโยมร่มเย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทำบุญวันนี้ทำบุญให้ท่านทั้งหลาย บางคนเดินทางมา ไม่ทราบว่าจะทำบุญตรงไหนตรงนี้ได้เลยคุณโยมจ๋าตรงนี้เลยจ้าไปพุ่มกฐินตรงนี้เลยจ้า มาแล้วก็เป็นคน มาดูนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทำบุญวันนี้มีความสุขกายสุขใจสุขกายสุขใจนะมีบุญมีกุศลแล้ว ทำบุญให้เต็มที่ญาติโยมได้ทันทีทันใดเลยพุทธปฏิทิเมธรรมะปฏิทิเมสังฆปฏิทิเมเราจะได้ พบกับสุขโรคภัยนะญาติโยม ถือว่า ได้ เปิด มาตั้งใจการประกาศกับ ขอญาติโยมเจริญพร นี้ที่ทำบุญนะญาติโยม ขอให้ญาติโยมเจริญพรมีกายสุขใจ ความรักเรื่องดีเป็นเศรษฐีน้องอธิษฐานทำบุญนะญาติโยมให้โชคนะเจริญรุ่งเรืองในทุกนะญาติโยม สาธุ รักนะพุทธมนต์ชมพูญาติโยมสายมงคลสายมงคล ในรอบเดียว วันนี้ถือว่าเป็นทุกกองบุญนะญาติโยมโน้นผ้าป่าลอยฟ้ากฐินลอยฟ้า ตรงนี้ก็บูชาผ้าไตรบูชาวัตถุมงคล ลงมาใจ เพราะว่า เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นทุกกองบุญนะญาติโยม มารับที่นี่นะไม่ได้จะเป็น และวัตถุมงคล ที่ญาติโยม ขอให้ได้ เป็นผู้ว่า ฟ้าญาติโยม
เอาละ
เป็นของหลัง
ขอบคุณค่ะ
ญาติโยมร้อยนะเลยญาติโยม
ป้าลัดคิวแล้วขอโทษครับ
ร้อยเข้าพันเข้าร้อย